สวัสดีครับทุกท่านครับผม ร้อยตำรวจโทแสวงโฮมแพนนะครับ ยังรับราชการอยู่ที่ กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 จังหวัดอุบลนะครับ ที่ ผมได้มา เข้ามาศึกษาในแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับ เพราะว่าผม คิดว่า ผมมาหาตังค์แล้วครับผมมาหาเงินนะครับผมมาหาเงินก็เลยเข้ามาศึกษากับทีมงานของ แม่อ้วนพ่อจ่าที่จังหวัดอุบลนะครับเป็นทีมงานที่เข้มแข็ง ผมใฝ่ฝันที่อยากจะมีเงินพอที่จะ จับจ่ายใช้สอยให้มันคล่องมือมากกว่านี้นะก็เลยเข้ามาศึกษาในแพลตฟอร์มตัวนี้ของ TBI พอได้ลงมือทำนะครับ วันที่ผมลงระบบนะ วันที่ 3 พฤศจิกา 2567 นะ ผมได้ลงมือทำ ก็ รายได้ก็ พูดถึงณตอนนี้นะครับก็ พอสมควรครับที่ทำที่อื่นด้วยแล้วไม่เคยได้สักทีมาทำตรงนี้มันได้ครับก็ได้มา ร่วมๆ700,000นะครับ จากที่ต้นทุนที่ผมลงไปเนี่ย แค่ 33,000 เองในช่วงนั้นนะ ลงไป auto run ถ้าใครเข้ามาแล้วถ้าผมอยากให้มัน ทำให้ถึง auto run นะครับเพราะว่า auto run เป็น อะไรที่ เราได้รับตลอด เราอาจจะแบบว่า ไม่หาคน ยากนิดนึงลำบากนิดนึงเราก็ลง auto run ไว้ซะ มันก็ตามคิวนะครับเพราะเป็นแพลตฟอร์มแบบว่า เข้าคิวรับรายได้ เป็นแพลตฟอร์มเป็นผังทั่วโลกก็ว่าได้ครับ เป็นผังทั่วโลกก็ว่าได้ ก็ทั้ง auto run ใหญ่ เนาะ auto run Matic แล้วก็ auto run Plus ผม ก็รับรายได้อยู่ ทีนี้เม็ดแรกของผมก็ ถึง10,000 เหรียญนะครับ จากที่แบบว่า ไม่ค่อยเชื่อไม่ค่อยอะไรแต่ว่ามาถึงท่านอาจารย์บุญยง เนาะท่านอาจารย์บุญยงนี่ CEO ของเราสุดยอดครับผมก็เลย ขนาดผมเป็นข้าราชการเนาะข้าราชการนี่ก็รับรายได้มีแต่สิ้นเดือนรับทีนึง สิ้นเดือนก็มา พูดง่ายๆได้รับเงินทอน <laughs> เพราะว่ามันน้อยอ่ะก็รู้ๆกันเนาะว่า เงินเดือนของข้าราชการเนี่ย มันน้อยผมก็เลยมาหาอะไรเสริมก็มา เจอแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับ แพลตฟอร์มอื่นๆผมว่าก็ลงมือทำมาเยอะอยู่ครับทั้งภาคสินค้าทั้ง หลายๆอย่าง ภาคสินค้าผมว่ามันไม่ตอบโจทย์ สำหรับข้าราชการเนาะที่แบบว่าเวลาจะน้อยมั่งเวลาจะหลังเลิกงานก็ไปทำอย่างนี้นะครับ มันได้น้อย เนาะพอมาผมมาเจอ TBI ตัวนี้ สุดยอดครับ สุดยอดจริงๆเพราะว่า จากที่ผมไม่เคยรายได้เป็นแสนอย่างเงี้ยพอมาได้ตัวนี้มัน คิด เมื่อเช้าก็ได้ประมาณ 720,000 นะ รายได้ที่ผมได้นะไม่ใช่ตรวจสอบได้โปร่งใส นี่แหละครับผมชอบตรงนี้นะครับว่า เราสามารถที่แบบ ตรวจสอบย้อนหลังหรือว่าตรวจสอบของเราได้ตลอด ว่าเราได้จริงไหมเรา ได้มา motivate เฉยๆไหมหรือว่ามา ขี้โม้โอ้อวดไม่ใช่ครับ ผมได้จริง จากข้าราชการตัวน้อยๆตัวนี้นะครับ สามารถที่จะมาทำเป้าหมายของผมเนี่ยผมจะ ได้จับเงินล้านเขาสักครั้งนะครับในชีวิต เป้าหมายผมว่าไม่สิ้นปีนี้นะ ผมต้องได้เงินล้านแน่นอนสิ้นปี68เพราะว่าผมมองเห็นแล้วครับ ที่จะ มี เงินล้านกับเขาแล้วก็มีอะไรที่แบบ ไปพูดกับคนมันจะง่ายขึ้นเนาะกับเพื่อนฝูงมั่งเพื่อนร่วมงานคนที่ยังไม่เชื่อเรา คนที่แบบว่าเฮ้ยมึงขายฝันโน่นนี่นั่นแต่ทุกวันนี้ได้จริงแล้วครับผมบอกได้เลย ใครที่ยังจดจดจ้องจ้องยังรอ ว่าจะทำจริงไหมหรือว่าอยากจะ ไม่เชื่อไม่ใช่ ลองเข้ามาดูครับผม TBI ของเราตอบโจทย์ได้ในจุดนี้เลย ถ้าใครยังไม่เชื่อนี่ โทรหาผมได้ตลอดก็ได้ครับผมมีอะไรที่จะพูดให้ฟังได้เยอะ จริงๆครับผม ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ